อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันกว่าปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันกว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนา พาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกโทษกรรมนำสู่ใจ เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้ แสงธรรมอยู่ คู่โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเรียงเป็นทางอยู่สอนลอน พวงคา ประนุกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงพระมีหวังพา เถิด สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ให้ดู
ข้าขอ
ก็เอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวเพิ่น
อาราธนา
เอาไว้อันนี้เดี๋ยวกันเลยพอ เดี๋ยว
ยังเท
เออมันนั่นอยู่บ่
พา
เออเป็นอย่างครับ
ทั้งหลายนั้
อ๋อ เพื่อตั้งนะโมจังเลย
น องค์ใดเฝ้า ได้รักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวา และศาสนา ทั้งภูผา และห้องห้วย ทั้งต้นกล้วย และแนวเขา ทุกแถบเขา และเทือนน้ำ ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลา และขอบเขต ในนิเวศ และสถาน ในวิมาน และปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดา พระองค์ใด มีใจใส ด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยัง พระสัทธรรม เท ศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยคุ้มค่า ทั้งหลายเถิด พระมา จะโลกา ธิปติ สัมปติ กาทัน สลีอัน ทิวรัง อายาจตา สันติ อาสันตา ปรชา หาชาติกา เยเส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปัชฌา